อืม
ลุงพันธุ์ยังไม่ต้องไปถามถึง นอนกับพร้อมกันกับลุงช่างเลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกุ้งแม่น้องมิวนะคะ
แจ้งโคโลติ
อืม
สวัสดีปีใหม่นะคะ เราก็จะมาตุ้มโฮมกันที่ร้านเตี๋ยวกับ
จ้า
ฮะ
สวเหมือนเดิม
หึ
มีเท่านี้เหรอ
นะคะวันนี้ก็เมนูปิ้งย่างเรา
หรือว่าให้เด็กๆป่ะ
เอาไว้อยู่
ก็ยังอยู่นะคะ
เอาไว้อยู่ไม่ได้เอาออกมาเบิด
เราก็จะกินข้าวเช้ากันนะคะ มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
มาจ้ำแจวหัวโปก
สุกแล้วเหรอเด้งแล้วเหรอ
จ้ำแจวหัวโปก
เมนูเช้า นะคะ พร้อมสวเช้าวันใหม่นะคะ ปีใหม่นะคะ
มาเด้อ มาเด้อข้าวเช้าน้ำกัน
อันนี้ลาบเป็ดเด้อแซ่บได้
ข้าวแก้มยวนเบิดมือ
อืมกายยอลุงเสืออยู่
ก็เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินลง
ลุงเสือฉลองปีใหม่หนักเลยว่ะ
อืม อืม
เดิน โอ๊ยไปไหนไปไหนไปไหน วิ่งมานอนเลยเนี่ย
อืม
อืม อืม
โอ้ก็ใส่แว่นตา
เปรี้ยวหน่อยอร่อย
เออ
ตะโก้
แซ่บแล้ว
หน้าผ้าก็งานหลายงานหลายหลายก็หลายใช้ได้หญ้าเอ้ย
มีแต่บุญ
มาเลยอยู่มาเลยเจ้า
มีแต่บุญกับบุญ หาเงินออกบุญกับบ่ทัน
อืมมีแต่บุญกับบุญเราก็
มักสลีหน่อยมาฝากคนละฝากแซ่บแซ่บ
เช้าเช้าเรากินข้าวเหนียวนะคะกลางวันเราจะไม่ต้องหิวข้าวเท่าไหร่
โอ้
ข้าวเจ้ากินตอนเย็น
ข้าวเจ้าไม่อยู่ท้องบ่ <laughs> มันลงท้องแล้วมันไปไหน
ไม่แม่ข้าวเจ้ามันย่อยย่อย ย่อยเร็วอย่างข้าวเหนียวเนี่ย
ใช่
เรากินตอนเช้ามันอึด
เพราะว่าข้าวเที่ยงก็ประมาณบ่ายสามโมงใช่ไหม
ใช่ใช่
สามโมงแรง
มันกินแล้วป่ะพี่เมย์
ข้าวดำใส่บาตรมื้อเช้าอะใส่บาตรมื้อเช้าเขาเจ้าใส่ข้าวดำก็เลยว่าอ้าข้าวดำเขาเราเขาเจ้าก็เลยจกให้
เรามันเกิดจากจ้านะลอยลำ
หือเขาเจ้าก็เลยจกให้
เมื่อคืนค่อยกินไอ้เนี่ยห่อกุ้งสามคำแล้วก็ขนมจีน
บ่เคยเห็น
เอามาปลาน่ะ
ด้วย อิ่มเลยเอากุ้งไปให้ภาษาเอ้าเอ้า
ทุ่งให้ภาษาโลด
ข้อยอุตส่าห์จิกหัวค่ะ
FC เอาปลามาสิ
เอาจนเบื่อละเจ๊กุ้งเมื่อคืนนี่
มา
คักแท้เนาะพาจักกินจักเต้นเอ้
มา อืม
ย
ศึกษาสิ
อืม
ม่วนเท่าไหร่
ดึงดังดึงดังเลย
จะมีมาน้ำตุกคอย
มาแล้วลงมาบ่ทันแล้วลงมาแล้วเห็นแต่สุดรถ
เฮ้ยเพราะว่าหมู่มาพากันหนีเห็นกระดาษรถไวๆโอ้ย
อืม
ห่วงแต่เด้ว่ะ
อืมบ่
ก็ค่อยโทรหาภาษา
บ่
ถ่ายได้แปดนาทีเก้านาทีเนี่ยก็โทรหาภาษาว่ากดหาภาษา
อืม โทรไปบ่าลงมาซุมเพิ่นน่ะไปอะไรล่ะ
เห็นแต่ดากไวๆแต่
อืมโอ้ยเขาไปเบิดละลุงเสือว่ะ
ไม่รู้ตอนที่แรก
เบอร์โทรศัพท์ไปแล้ว
ลงมาแต่ไทย
ลงมาก็
มันก็ลงมาก็เยอะ
อืม
เรียกคลิปแล้ว
เยอะยาเบล
แกเบียก็มาเบิดมือ
ลืม เออ
เอาไปเอาไป
กับกับน้องเพิ่นนั่นละ
เออกับน้องเพิ่นกับเรือลุงเสือ
กินกันอยู่สองคนนั่นแหละ
เขามันก็ตื่นเร็วเหรอวะ
ภาษาไปไหน
มันก็ตื่นเร็วเหรอ อยู่ทางพี่
โอ้ยว่าสามร้อยนี่หูพึ่งไปรอบนะ
บ่ทันเลยปะ
เนาะ
มันบ่ได้อาบน้ำบ่ทันได้แต่งตัวซ้ำ
พูน ห่างเอ้ย
อาบแล้ว
ก็ลุกเร็วน่ะ
ชื่อมันใส่เสื้อเขียวไว้
แบบว่า
อ้าวก็ว่าสามร้อยเนาะ
บ่แม่น อั่นต่อยหน้าก็ออกมาเลย
อืม
เปลี่ยนชุด
เรายังไม่เป็นนะ
มันอาบน้ำอยู่มันไม่อาบน้ำเลยบอกมัน
เฮ้ยมากินข้าว
บ่เมียเมียเพิ่นไปแล้ว บอกให้เมือเขาก็เมือเลย
โอ้
เปิดเพลงลำไย
แค่ปูน
ภาษาภาษาแล้วยังบ่ทันได้เด้งดึงเลย
เออ
เปิดเพลงให้ภาษาก่อน เด้งดึง เด้งดึง
มาแล้วไหมมันเข้า
เด้งเป็นคือยาใครอยู่เด้อ
ย้านแต่สิ้นหลุด
เออ
ป้า ป้าเว้าระวังสิ้นหลุดเด้อ
โอ้เมื่อคืนค่อยสีต้นเสาไอ้เนี่ย
อืม
เจ็บหมดเนี่ยเอวเอว
พูดน่ะ
โอ๊ยเพิ่นก็โยกพะโล
เอ้ ยก็วัยรุ่นเนาะ
เข้าเข้ากับหัวขวัญ
เออ
เล่นให้ FC สนุกนะเขาโหเข้า
อืม
ไปดูในไลฟ์ค่อยเขาเก็บมาให้ค่อยดูเยอะแยะ
อืมแกไม่ค่อยดูอยู่
ให้คอมเมนต์ข้อยอะไป ไปไทบ้านสุด อะ สุด ก้อยสุดๆอิหยังเพิ่นว่า
เอออย่าซื้อผ้าถุงหลุดนะบ่
อืม
อืม เต้นนะคะ
คอยเอายางในรถหัดไว้อยู่เจ้าก็บอกแล้วแหละ
เฮ็ดม่วนไปซั้นเนาะ ย่าชีเต้นบ่เป็นก็เลยเต้นเป็นเลย
อืม
ไอ้ปูยังไม่เคยเต้นยังเต้นเลยเว้ยเมื่อคืนเนี่ย
เขาก็เต้นบ้าๆบอๆกัน
ไอ้มิวบอก
ไอ้เหมียวอยู่
เอ้
ต้องมิวต้องโกะอะ
ยเพิ่นออกมาสักนะ
มันมัน
อืมมิวมิวมาแม่มิวมาแม่โอเดกานี่มิว
อ่า
มันเมา
มันเมา
เมาน้ำแดง
เมาน้ำแดง
สวผัดเมากุ้ง
ค่อยเรียนเมากุ้ง
อืม
เมาหัวกุ้งเขาว่าอีหลีเลยเขาเมาหัวกุ้ง
ก็ดีดีนะไอ้ไรเนี่ยบแบง
ไปส่งแบงบ่
ไล่สองแบง
ติดเหรอ
แบ่งครึ่ง
มืด
แบ่งเหรอ
แบ่ง
มันบอกว่า
เอาตูดมา
ค่อยทำคลิปอ่ะ มันบอกว่า
หึ
มันให้เปิดสร้างรายได้ มันให้พูดว่าอะไรไม่รู้
แดง
ข้อยยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่
มันแบ่ง
ค่อยก็เลยลบทิ้งเลย
ไม่เปิดสร้างรายได้ก็มีแต่ติดลิขสิทธิ์แหละ
มีลิขสิทธิ์อยู่ไลน์นึงนะ
ป้า ป้าที่บ้านไม่เข้าใจเขาบอกว่า ให้ดำเปิดเพลงให้นะแกเลยบอกว่าดำไม่อยู่ค่ะ
บ่ ว่ามืดจ้ะ
เขาก็ไม่ว่ามืดนะคะบอกว่าดำเพราะมันได้ซื้อใหม่แล้วบอกอันนี้มันดำแล้วแบบนี้ <laughs> ทั้งมืดทั้งดำ
จนเขาไลน์มาบอกอีกทีว่า มืดมืด
นี่ไล่ไล่แรกได้สติกเกอร์มันบ่แบ่ง
บ่เออเนาะรายแรก
นี่เอามาให้ลูกชายเจ้าดูสิ
อืม
อะไร
ทีนี้ทีนี้ส่งสติ๊กเกอร์มาตั้งพันพันนึง
เขาจะถามว่า
เฮ็ดแนวใดบัดน่ะ
พันละหมื่น
มันเป็นอะไรสติกเกอร์บ่
อืมนั่งนั่งไลฟ์สดตอนเช้า
ตอนเช้า แล้วเขาส่งมาว่า มันได้รายได้ยี่บ่ถ้าได้น่ะ ถ้าถ้าถ้าได้แต่เออเขาก็เลยหูจักมันไม่เคยเอ็ดครั้งแรกมันว่านะ
ค่อยก็ลืมไปแล้วนี่ส่งสติ๊กเกอร์ส่งแบบไหน
ไอ้น่ะนี่ มันได้ยี่บ่เขา
ข้อยยังเฮ็ดบ่เป็นเลย
เขาส่งแบบนี้มาเฮือนะ
เมื่อก่อนส่งกันใหม่ๆอ่ะอุ้ย
หัดส่งให้กันบ่
ร้อยฟัง
เออ
ป๊าดสีแดงจึงคึง
เออ
สีใดยาวเบิ่งนะ
เด้นั่นเด้
พันกระแดงตัวเฮ้ย
อืม
สีแดงบ่
สีแดง
มันจะได้ไหมมืด
ได้ไหมเขาให้ถาม
ได้เนาะ ได้
ให้ถามว่ามันได้อยี่บ่เฮาได้อยี่บ่นะส่งแบบนั้นน่ะถือยี่บ่
ได้แล้ว
เท่าใดร้อยร้อยเหรียญบ่
มันว่านะ ร้อยฟัง
ร้อยตังค์ของย่าเป็นตังค์
ร้อยร้อยมันเป็นฟังเงินสวิตร้อยฟัง
สีแดงจึงคึงว่ามันจะถือเด้อ
เท่าไรล่ะ
จักแล้วเบิ่งดูเหมือนมันได้เป็นเงินเท่าเรือเงินห่า
ไล่ไหน
พันสองพันบ่
ร้อยร้อยมื้อเช้านี่เนาะ
จะได้อย่างเนาะแป๊บนึงเออบาทโคมเหมือนกัน
อืมคือบ่กินข้าวดำจ้ะ
ก็นี่เด้
บ่
โอ๊ยห้าหมื่นอยู่
อยากข้าวดำ
อันนี้นี่เอาหยัง
อืมจิ้มกุ้งกับน้ำจิ้มปลาหมึกเข้ากันนะ
อะไร
กุ้ง
เต็มแล้วค่อย
กินได้น้อยๆเนาะ
ก็จะเห็นอัน ดักแด้หลายๆเคยเห็นนี่เคยเห็นอีแนนสมัยมันซื้อแต่ดักแด้มาโคกพุ่น
อืมมันจะทอดดักแด้กิน
แซ่บเลย
ดักแด้มือมือมือกลางวันนะปุ๊นะ
แต่ต้องเอาออกมานะมันแข็ง
อืม
ถ้าเบลเอามามาบ่
อืม อืม
อือฮึเอามาเป็นลังเลย
เอาเลยหำเอาหมดถุงนะหำหำเพิ่นก็เอาหมดแล้ว
เออซื้อเป็นลังบ่
กินกินเข้าไป
ป๊าดจะสองเสือมัน
หึได้
ได้เดียว
บ่
ได้เดียวแดงสองเสือมัน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
โอ้
ส่งแล้วส่งอีกบ่
ฉลองฉลอง
สีฟ้า
สีฟ้าที่แรกนะส่งสีฟ้า
ฉลองให้
แล้ว
ฟ้ากับสีแดง
แล้วมันได้อยู่บ่เราว่าน่ะวันนี้ส่งอีสีแดง
ได้มันคนละวัน มันได้กันเนี่ยนี่
นะบอกมาถามค่อยค่อยไม่รู้ต้องคอยถามมืด
อืมเขาก็ถามว่ามันได้ไหม ถ้าได้แล้วเขาก็จะ
ได้
อืมได้อยู่เนาะ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ถ้าได้นะคนนี้ไม่ยากเอ้ยย่าจะได้ทุกวันทุกวันจากเขานะ
ป๊าดสีแดงจึงคึงสีฟ้าก็อยู่ประมาณบ่เกินร้อย
เขาไม่เคยทำเขาว่านะเขาให้ของขวัญปีใหม่ถ้าเป็นเขาก็จะลุงไลฟ์เขาก็จะเข้าไลฟ์ลุงไลฟ์ลุงไลฟ์ป้า
จักบาทนะ
ปีที่แล้วได้แบนเยอะนะ
บ่เคย บ่เคยได้สีแดง
นะย่า
เคยได้แต่สีเหลืองกับ
ฮะ
แบนอะ
สีสีฟ้า
ปีที่แล้วได้แบนเยอะนะ
สีเหลืองนี่หลักร้อยนะ
สีฟ้า
สีฟ้าหลักร้อยอะ
สีฟ้าต่ำกว่าร้อยลงไป
ได้สีเหลือง
สีเหลืองเนี่ยร้อยขึ้นมาฮอดสี่ร้อย
เยอะที่สุดสีอะไร
สีแดง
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 โอ้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการสายบ้านนะคะ
ร้อย